สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องน้องของน้องฝันแฟมิลี่ก็จะมี คลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะฝันวันนี้น้องฝันก็จะทำขนมเทียน ขนมเทียนสูตรโบราณนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็ดูเครื่องปรุงของฝันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ฝันจะมีน้ำตาลปึกนะคะน้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะ แล้วก็มีถั่วเหลืองถั่วเขียวที่ฝันนึ่งเอาอาแช่ไว้แล้วที่ฝันก็จะไปต้ม แล้วฝันก็จะมีกะทิสดนะคะกะทิสดที่เป็นหัว หัวร่วนๆนะอ่าค้นอ่าคั้นเข้มๆเลย แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว อ่าฝันจะบอกสูตรของฝันนะคะ แป้งข้าวเหนียวหนึ่งอ่าห้าร้อยกรัม แล้วก็ผสมแป้งข้าวเจ้าประมาณสองช้อนโต๊ะ อย่าเกินสองช้อนโต๊ะหรือถึงสามอ่าช้อนโต๊ะนะคะ เพราะมันจะแข็ง ถ้าเราใส่แป้งข้าวเหนียวร่วนๆมันจะเละแล้วก็มันจะนุ่มเกินไป แล้วก็มีใบตอง แล้วก็มีหัวหอม หัวหอมที่ฝันยังไม่ได้ปอกนะคะ แล้วก็มีกระเทียมที่ว่าฝันยังไม่ได้ทำ แล้วก็มีพริกไทยตามสูตรของฝันนะ ชิมปอกอาตำกระเทียมตำกระเทียมกับหัวหอม แล้วก็พริกไทยให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปผัดไปผัด นะคะ ไปผัดแล้วก็ ไปเอาโตเอาถั่วเขียวถั่วเขียวที่ฝันแช่อยู่เอาไปต้มให้สุก เดี๋ยวฝันจะบอกสูตรทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะว่าหนึ่ง ข้าวเหนียวตรงนี้ฝันจะใช้อันนี่คือถั่วเขียวครึ่งกิโลอ่าฝันจะใช้พริกไทยสองถุงนะคะแล้วก็ตามด้วยพริกอ่าตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ และตามด้วยน้ำตาลปี๊บที่ว่าฝันต้องตั้งใส่ใส่นิดหน่อยนะคะ เพราะเราฝันจะทำไส้เค็ม แล้วก็ใส่เกลือใส่เกลือนิดหน่อย เพราะว่าเราเราจะชิมว่ารสชาติเป็นยังไง แล้วก็ใส่หัวหอมสับด้วยหัวหอมไปปอกแล้วก็สับๆนะคะ วันนี้ฉันใส่ให้ดูว่าสูตรของฝันน้องฝันน้องฝันแฟมิลี่จะมีสูตรทำขนมเทียนที่คุณทำขายได้ ที่ทำอร่อยขายได้เลย ฝันรับรองว่าฝันทำอร่อยทุกปี ขนมเทียนนี่ฝันจะทำทำช่วงไหว้ตรุษจีน ไม่เพื่อนมีเพื่อนแต่ละคนแต่ละคนนะว่าจะให้ฝันทำขนมเทียนขายแต่หนึ่งเพราะว่าขนมเทียนเนาะมันก็ทำแบบยุ่งยากแต่นี่ฝันก็มาบอกวิธีของฝัน เดี๋ยวฝันจะบอกวิธีของฝันเรื่อยๆนะคะ ว่าผสมยังไงบ้าง กะทิสดเข้มข้น โดยไม่ต้องใส่น้ำ คั้นแบบสดๆเลย ไม่ต้องใส่น้ำเพราะเราจะใช้หัวแบบล้วนๆ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าถุงเล็กนะคะ นี่ห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมนะคะ แล้วก็แป้งอ่ะแป้งข้าวเจ้านะอันนี้อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวนะ แป้งข้าวเหนียวห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมที่ฝันใช้แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าฝันซื้อมาฝันจะใช้แค่ประมาณสองช้อนโต๊ะที่ผสมกับแป้งข้าวเหนียวเรานวดกับอ่านวดกับหัวกะทินะคะ หัวกะทิ แล้วก็น้ำตาลนวดไปเรื่อยๆ จนฝาแป้งมันจะข้าวเหนียว แล้วเราก็มาพักแป้งเอาไว้นะคะ แล้วเราก็มาผัดด้วยอ่าอ่าต้มด้วย ถั่วเขียวให้ต้มไม่สุกแล้วเราก็ให้พอว่าอย่าให้เละนะคะ ต้มพอประมาณ แล้วเราก็ตำเครื่องที่ฝันเตรียมเอาไว้มีพริกไทย มีกระเทียม หัวหอมสับ หัวหอมสับนะ กระเทียมเราก็สับๆก็ได้ หรือตำให้ละเอียดคู่กับพริกไทยไป แล้วไปผัดให้หอม แล้วก็พอเราต้มนี่สุกแล้ว เราก็เอาเอาผัด ผัดกับถั่วเขียวนะคะ แล้วก็เติมด้วยน้ำตาลนิดหน่อย และเติมด้วยเกลือนิดหน่อย นี่คือสูตรของฝันที่คือไส้เค็ม และมาดูวิธีของฝันนะว่าจะมีความอร่อยแค่ไหน วันนี้ฝันไม่ได้ใส่ใส่ของก๋วยกั๊กเพราะว่าหนึ่งฝันหาไม่ได้ ฝันจะทำขนมเทียนแบบว่าไม่ได้ใส่ ที่เป็นไม่ได้ใส่อ่า ไม่ได้ใส่แป้งข้าวเหนียวดำฝันจะทำแบบสูตรขาวให้คุณดูว่าขนมเทียนของฝันจะออกมาอร่อยแค่ไหน เอาสูตรของฝันไปทำขายได้นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าสูตรขนมเทียนของฝันจะอร่อยเพราะว่าหนึ่ง สูตรขนมเทียนของฝัน ฝันจะนวดแป้งโดยใช้กะทิหัวกะทินวดผสมกันด้วย มันจะมีความหอมความหอมของกะทิเมื่อคุณกินเข้าไปแล้วจะไม่เจอแป้งกับน้ำตาลล้วนๆจะมีความหอมกะทิและก็น้ำตาลที่มันจะมีความหอมละมุนละไม ทำตามแบบฝันได้นะแล้วคุณก็ทำขายได้เลย เพราะว่าหนึ่งจะมีอ่าลูกค้าคุณจะติดใจมากฝันจะไม่ห่วงสูตรฝันจะบอกสูตรหมดเลยนะคะในขนมเทียนของฝันนี้ ฝันก็จะเคี่ยวหัวกะทินะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือเครื่องที่ว่าเราจะพัดต้องผัดไส้ เคี่ยวพอที่พอแตกมันแล้วฝันก็ใส่กระเทียมนะคะกระเทียมที่ว่าฝันสับเอาหัวหอมเอาไว้ กระเทียมประมาณสักหนึ่งขีดอ่าไม่เกินสองขีดนะคะ ที่ฝันผัดเอาไว้ตรงนี้เพราะว่าผัดให้หอม ให้หอมแล้วเราเดี๋ยวเราก็ค่อยๆค่อยๆมาผัด ผัดถั่วกันเนาะว่านี่คือการทำไส้นะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะไฟอ่อนๆ ทำไมสูตรฝันถึงต้องใส่หัวหอมกระเทียมด้วยหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าสูตรนี้จะอร่อยมาก เคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วเราถ้าเกิดว่ากะทิมันแห้งเราก็ค่อยๆผัดไปผัดไปเรื่อยๆจนฝาจนจะหอม เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยเติมเติมพริกไทยไปหนึ่งช้อน ค่อยๆเติมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเผ็ดมากเกินไปจะไม่อร่อย เพราะเราต้องดูปริมาณของที่ว่าเราใช้ด้วย ฝันใช้ถั่วเขียวครึ่งกิโลครึ่งกิโลกรัมนะคะต้มให้สุก แล้วก็ผัดกับหัวกะทิกระเทียมพริกไทยที่ฝันตำๆไปแล้วหัวหอมฝันจะใช้ประมาณอยู่ประมาณประมาณอยู่ประมาณ ประมาณอยู่อ่าไม่เกินสองขีดค่ะหัวหอมสับสับซอยๆและกระเทียมก็ประมาณประมาณขีดฝาๆที่ฝันมาผัดให้หอม นี่คือสูตรขนมเทียนที่ว่าสูตรโบราณของฝัน ที่ฝันเคยทำทุกปีตอนเทศกาลตรุษจีน ฝันจะไม่ได้ซื้อนะคะ สูตรของฝันทำขายได้นะคะ รับรองว่าอร่อย เดี๋ยวคอยดูนะคะ สุกแล้วเราก็มาผัดอีกทีหนึ่ง อันนี้คือได้ที่แล้วนะก็คือหอม นี่ก็หอมสุกแล้วมีกลิ่นหอมแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ถั่วเขียวนะคะ สูตรของฝันจะทำแบบว่า บ้านๆและก็มีความอร่อยนะ เพราะว่าฝัน เราจะผัด เราจะผัดจนฟา ไส้จะหอมแล้วก็มีความเหนียวนุ่ม ผัดจนให้ได้ได้ที่นะคะ เราแล้วเราก็ตักออก แล้วก็เดี๋ยวเราก็มานวดแป้งกัน ฝันจะทำ ผัด กระเทียม ผัดหัวหอม ผัดพริกไทยกับกะทิให้ให้หอมแล้วก็แล้วค่อยๆมา ค่อยมาผัดไส้กัน ค่อยๆผัดนะไฟอ่อนๆนะคะ อย่าไฟแรง ไฟอ่อนๆ แล้วก็เติมน้ำตาล เติมเกลือนิดหน่อย แล้วค่อยๆชิมดูนะ ฝันก็ได้ผัดไส้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือผัดไส้ของฝัน แล้วก็แป้งที่ฝันนวดไว้แล้ว เดี๋ยวฝันก็จะทำการห่อ นี่คือใบตองที่ฝันเตรียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันห่อและการนึ่งของฝันพร้อมกันนะ ว่า หน้าตาจะออกเป็นไงเนาะนะคะ ขนมเทียน ขนมเทียนสูตรโบราณโบราณของฝันทำขายได้นะคะ เพราะว่าฝันจะไม่หวงสูตร ฝันจะบอกหมดเลย แป้งข้าวเหนียวหนึ่งถุงครึ่งกิโลห้าร้อยกรัม แป้งข้าวเจ้าประมาณ สามถึงสามถึงสาม อ่า สามถึงสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ที่ว่านวดนวดให้เข้ากัน แล้วเติมด้วยหัวกะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลนวดให้เข้ากันจนเหนียว แล้วเราก็พักแป้งเอาไว้ พร้อมที่ว่าไส้เราผัดเอาไว้ ไส้อันนี้ถ้าเราทำไม่หมดก็เก็บเข้าตู้เย็นได้นะคะ แล้วก็เรามาห่อห่อกันด้วยขนมเทียน สูตรของฝานจะเป็นสูตรที่ว่าไม่ได้ใส่ แป้งข้าวเหนียวดำนะคะ และไม่ได้ใส่อ่า ที่ว่าเป็นที่ว่าของที่ว่าคนจีนใส่ทั่วไป ฝันจะทำแบบสูตรบ้านๆบ้านๆ แล้วก็ทำขายได้นะคะ แล้วมาลองดูว่าหน้าตาจะออกเป็นไงนะคะ